แมลงสาบพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่มีอายุขัยมาจนถึงปัจจุบันนี้พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่
สวัสดีจ้า
น่ารักมากน่ารักโคตรเลยอ่ะ น่ารักจริงๆแบบเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารักมากน่ารักไอ้เหี้ยเลยสัตว์
โอ้ยเขินเขินยังไงอ่ะเขินเขินจังเลยอ่ะ
ไม่ว่าคุณจะใช้ศาสตราวุธอะไรใส่มันพวกมันก็ไม่ตาย
ฮ่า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  ข้าจ่อไปน้อง
ขนาดโดนยิงนิวเคลียร์ใส่พวกมันก็ไม่ตาย
เดี๋ยวก่อนนะมึงตีผู้บอกกันนะ ฮ่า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 ไปฝึกฝนใหม่ไปน้อง
แต่คุณเอารองเท้าแตะตีหัวใส่พวกมันก็ตายห่าใช่ครับแค่รองเท้าแตะซึ่ง ผมพูดถึงเรื่องนี้ทำไมเหรอ เพราะว่าผมไปเจออยู่เกมเกมหนึ่งครับ ที่มันมีเนื้อหาเกี่ยวกับแมลงสาบ แล้วทุกคนก็จะสงสัยว่าทำไมผมถึงสนใจเรื่องเกมเกมนี้ครับเพราะอย่างนี้ครับมันมีเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งครับเขานั้น คลั่งไคล้แมลงสาบเป็นอย่างมาก และเขานั้นก็ชอบดูคลิปผมเป็นอย่างมากเลย เอาไปว่าผมจะตอบแทนเขาด้วยการทำคลิปนี้เพื่อเขาโดยเฉพาะเลยครับเอาใจเขาเลยครับเขาเขาชอบสิ่งมีชีวิตตัวนี้มากผมก็เลยทำคลิปนี้เพื่อเอาใจเขาโดยเฉพาะเขาจะต้องรักผมแน่นอนเขาจะบอกว่าไอ้เล็กมึงเป็นเพื่อนที่ดีชิบหายเลยโอเคและเกมที่ผมจะเล่นก็คือ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผม ไอ rex TV วันนี้เรามาอยู่กันในเกม The Roach Apartment ครับซึ่งเป็นเกมที่เกี่ยวกับโรงแรมแห่งหนึ่งครับที่เขาบอกว่าไม่มีแมลงสาบโดยเฉพาะใช่ครับ ไปโรงแรมนี้ไม่มีแมลงสาบเลยครับ ไม่มีจริงๆ ผมไม่รู้จะเชื่อได้ไหม ซึ่งเกมนี้นั้นตอนแรกผมก็กะว่าจะไม่เล่นแหละแต่ผมเล่นเกมนี้เพราะเพื่อนคนหนึ่งครับตามที่ผมเกริ่นไว้ตอน ต้นคลิปนั่นเองครับซึ่งถ้าหากหลังจากเล่นเกมนี้จบผมจะส่งเกมนี้ไปให้เพื่อนผมเพื่อนผมคงจะแบบดีใจมากดีใจสุดๆเลยโอเคมาเริ่มกันเลย
Welcome to the Roach Apartments. We are very excited to have you here. Enjoy your stay. Just be careful, you don't know if a cockroach could be underneath your bed or not.
โอ้โห มันพูด มันเหมือนบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่โรสอพาร์ตเมนต์ขอให้มีความสุขในการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ โอเค มา เขาบอกว่าไม่มีแมลงสาบจริงแต่เป็นรูปโอ้โหแล้วนี่มึงอะไรเนี่ยถือ lightsaber เจ้าควรจะ <laughs> มีโน้ตด้วย Roach Apartment อ่ะมันสุดยอดจริงๆอ่ะผมรักที่นี่มากรักสุดๆไปเลยที่นี่ไม่มีแมลงสาบเลยสักตัวเดียว วันหยุดหน้าผมจะกลับมาที่ Roach Apartment แห่งนี้เพื่อที่จะพักผ่อนว้าว เจ๋งอ่ะไม่มีแมลงสาบสักตัวเลยเออกูเชื่อนะแล้วนี่ แมลงสาบเซ็กซี่กำลังยั่วยุคุณอยู่ โอ้ กู รูปเนี้ยมีสองประเด็นที่กูคิดก็คือหนึ่ง นี่มันยั่วยุกูหรือแม่งตายหาแล้วสองถ้าหากว่ามันยั่วยุกูกูแบบกูเห็นแล้วแบบยังไงอะกูแบบกูใจเกเรกับมันเลย แบบกูเห็นแล้วกูแบบตับแตกอะโอ้ว้าวสุดยอดเพื่อกูเห็นเพื่อกูแบบหัวใจวายเลยเนี่ยแบบโอ้โหจนความเกเรของมึงไม่ไหวอะ <laughs> กูพูด อ่ามาโรงแรมก็ ใช้ได้ใช้ได้อยู่นะสวยอยู่ สวยมาก ผมไม่เคยเห็นโรงแรมไหนสวยเท่าโรงแรมนี้มาก่อนเลย ผมให้สิบเต็มสิบอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่สิบเต็มสิบดิผมให้หนึ่งล้านเต็มสิบอ่ะโรงแรมดีปะ ทุกคนที่ทุกคนเห็นนั้นไม่ใช่แมลงสาบครับเชื่อผมครับมันไม่ใช่แมลงสาบครับมันคือนก ใช่ครับโรงแรมนี้เขาเลี้ยงนกครับ นกสีส้มไม่ใช่แมลงสาบครับ ไอ้ที่คุณเห็นอ่ะไม่ใช่แมลงสาบมันคือนก เชื่อเขาเหรอครับเขาบอกว่าโรงแรมนี้ไม่มีแมลงสาบผมเชื่อนะ มันไม่มีแมลงสาบจริงๆไม่มีเลย ใช่มันไม่มีแล้วนั่นอะไรวะ แมลงสาบนินจา
I put my armor on, show you how strong I am.
เพลงนี้มันหลอกหลอนกูอีก
I put my armor on, I show you that I am.
อะไรอะแมลงสาบผู้ เกาะโอ้ ไอ้เดี๋ยวกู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 ขอห่างจากนี้ไปเพลงนี้หลอกหลอนกูว่า
I
กูเห็นใน YouTube แม่งหลอกหลอนกูมากอะกูไม่รู้ว่าเพลงอะไรแต่กูได้ยินแล้วแบบ
I put my armor on, show you how
ไอ้ อย่าลองคิดเล่นๆอยู่นะถ้าหากว่าแมลงสาบมันใส่เกราะดิปกติแม่งมันน่ากลัวอยู่แล้วนะยิ่งใส่เกราะแม่งน่ากลัวชิบหายใครจะฆ่ามึงลงอ่ะเออ แต่มีโน้ตอยู่ แต่ซึ่ง ซึ่งกูจะต้องปวดหูกับไอ้เพลง
I put my armor on, show you how
ส้นตีนนี่ ที่นี่มันยิ่งกว่าความฝันชัดๆผมอยู่ในอ่างอาบน้ำแล้วไม่เห็นแมลงสาบสักตัวในบ้านของผมอ่ะผมเห็นพวกมันเต็มไปหมดเลยอ่ะแต่ไออพาร์ตเมนต์เนี้ยไม่มีเลยสักตัวเดียวผมจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ผมว่าผมต้องรีบออกจากตรงนี้โดยด่วนแบบโอ้โห
strong I am.
มันบอกว่าบ้านมันมีแต่แมลงสาบบ้านมึงจะต้องสกปรกขนาดไหนถึงจะมีแมลงสาบ เฮ้ยอย่าห้องนี้เปิดได้ แล้ว โอ้โห รูปนั้นคืออะไรอ่ะ คือแบบโอ้โห ถ้ามันถ้ามันมีไอ้นี่จริงๆนะ คนที่รังเกียจแมลงสาบทุกคนบนโลกตายห่ากันหมด ผมบอกว่าจริงๆถ้าหากว่าไอ้นี่มันอยู่ใน จริงๆอ่ะแมลงสาบนักวิ่งเนี่ยคนที่แบบกลัวแมลงสาบคุณจะไม่สามารถวิ่งหนีมันได้คุณไม่สามารถหนีมันพ้นแต่ไม่ใช่กับเพื่อนผมเพื่อนผมเขานั้น รักแมลงสาบอย่างมากเพื่อนผมนั้นเขาคลั่งไคล้แมลงสาบมากเขาอยากจะเกาะนอนกอดกับแมลงสาบเลย จริงๆครับเขาอยากนอนกอดกับแมลงสาบเลยเชื่อผมผมไม่ได้โม้ เชื่อผมเลย อะไรดิ กำแพงสะอาดพื้นสะอาด และที่สำคัญที่สุดก็คือห้องน้ำนั้นอ่ะ มันสะอาดว้าว ฉันประทับใจกับโรงแรมแห่งนี้มากฉันจะรีวิวสถานที่นี้แต่ไม่มีใครเห็นรีวิวของฉัน สถานที่นี้ควรจะได้ไปเลยห้าดาวว้าวสู้กูไม่ได้หรอกกูให้ไปล้านหนึ่งไง เขาบอกว่ากำแพงสะอาด อืมสะอาดจริงครับ สะสะอาดจริงครับเชื่อผมเชื่อไม่โม้ สะอาดมากสะอาดกว่าห้องกูอีกไม่มีที่ไหนสะอาดเท่าโรงแรมนี้แล้วเชื่อผมอะผมไม่ได้โม้ พื้นสะอาด พื้นที่นี่เขาทำด้วยเลือดหรืออะไรเลย ครับหืม หืม มีทางไปต่อด้วย แบบปุ๊บ เหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำแพงมาจากไหนอะ กำแพงมาจากไหน เอาแล้วกูกลับยังไงต้องเดินหน้า เฮ้ยกุญแจ เก็บได้ปะ เดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้คือ เมื่อกี้กูไม่ได้ตั้งตัวเมื่อกี้กูเห็นอะไรไม่ใช่แมลงสาบใช่ไหม ใช่ใช่ใช่กูกูแบบกูตาฝาดแน่กูเห็นอ่า หนูแฮมสเตอร์เป็นแมลงสาบคิดคิดได้กูไปมันคือหนูแฮมสเตอร์มันไม่ใช่แมลงสาบเขาบอกว่าโรงแรมนี้ไม่มีแมลงสาบ ผมเชื่อโรงแรมนี้นะผมเชื่อเลยผมไม่ได้โม้ ผมเชื่อเลยไม่มีแมลงสาบแล้วเมื่อกี้ผมจดโน้ตอะไรสักอย่างนึง ฉันเห็นมันอีกครั้งแมลงสาบอยู่หลังฉันเขารู้ความลับของคุณฉันไม่สามารถหนีออกจากที่นี่ได้ หากใครอ่านโน้ตนี้ทุกอย่างไม่โกหกออกไปจากที่นี่ขณะที่คุณยังทำได้ไป เพื่อนกูบอกอะไรให้นะ มึงแบบไอคนที่เขียนโน้ตเนี่ยให้โกหกเชื่อผมเขาบอกว่าโรงเรียนนี้ไม่มีแมลงสาบเชื่อผมไม่ได้โม้ ไป ไปไปไปผมจะไปรีวิวให้ โรงแรมนี้ให้แล้ว โอ้โหลิฟต์เปิดเองนี่เห็นไหมบริการลิฟต์อัตโนมัติเสียงอะไร โอ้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 ไม่ใช่แมลงสาบครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่มันคือ มันคือมังกร มันคือมังกรครับไม่ใช่แมลงสาบ ไม่ใช่แมลงสาบเชื่อผม เชื่อผมครับไม่ใช่แมลงสาบเขาบอกว่าที่นี่โรงแรมแห่งนี้ไม่มีแมลงสาบ โอ้โหลิฟต์ลิฟต์สุดยอด ลิฟต์อันดับหนึ่ง ลิฟต์แบบปลอดภัยมากปลอดภัยที่สุดในโลก อย่าลืมรีวิวห้าดาวให้กับโรงแรมนี้ด้วย สุดยอดครับเป็นโรงแรมที่ดีมากดีจริงๆ ดีมาก เดี๋ยวผมจะโทรไปหาเพื่อนจองโรงแรมนี้ให้เพื่อนอยู่เพื่อนผมแต่ต้องรักผมแบบสุดใจแม่ผมว่ากูเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมันแน่นอน ตุ้ยไอสัตว์โรงแรมเหี้ยอะไรมีแมลงสาบเต็มไปหมดแม่งพื้นก็ไม่โอ้โหอย่าให้กูด่าเลยไอสัตว์โอ้ ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้ สั้นชิบหายเลยแต่ก็ดีแล้วกูได้ตัดต่อง่ายๆหน่อยโอเคแต่ผมขออะไรอย่างหนึ่งผมอยากดูฉากที่แมลงสาบมันจับเราได้โอเคเดี๋ยวกลับไปดูอีกรอบโอเคครับเรากลับมาที่ฉากนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับมาดูกันว่า นี่ โอ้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  โอ้ยน่ากลัวมากน่ากลัวมากเลยอะผมไม่เคยเจออะไรน่ากลัวอย่างนี้มาก่อนเลยในชีวิตโอ้น่ากลัวมากน่ากลัวจริงๆผมแบบผมแบบขนตูดลุกอะน่ากลัวมากเลยอะโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยแต่แต่ถ้าเอาจริงๆนะ ถ้าคนที่เป็นโรคกลัวแมลงสาบมาเห็นคลิปนี้ก็น่าจะ ใจหายใจคว่ำอยู่เหมือนกันนะ เออแต่ไม่ใช่กับเพื่อนผมเพื่อนผมนั้นเขาแบบเขารักแมลงสาบมาก เขาดูคลิปนี้แล้วเขาบอกว่าไอ้เล็ก มึงนี่สุดยอดจริงๆมึงเอาเกมเล่นเกมนี้ให้กูกูชอบเกมนี้มากว้าว ว้าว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  อ่าก็จบกันแล้วครับสำหรับเกม The Roach Apartment เป็นยังไงกันบ้างครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กูได้เกมเหี้ยอะไรไปเลย อ่าจบสักที
ชีวิตมึงก็จะจบเหมือนกันไอ้เล็ก
ใครวะ
โอ้ยไอ้เล็ก
เฮ้ยมึงคือแมลงสาบตอนต้นคลิปนี่นา
ใช่แล้วกูมีชื่อว่าแมลงสาบจัง
กูไม่ได้ถามชื่อมึงนายสัตว์แล้วแม่งชื่อว่าอุบายชิบหายเลย
หุบปากวันนี้เป็นวันตายของมึงไอ้เล็กมึงเตรียมตัวตาย
มึงจะฆ่ากูด้วยของแบบนั้นเนี่ยนะ
อ้าวอ้าวอ้าวไอ้สิ่งนี้มันสามารถเข้ามาจุ๊บผมพ่อได้เลยนะไอ้
งั้นเหรอแต่ถึงยังไงของแบบนั้นก็ทำที่อะไรกูไม่ได้หรอกเพราะกูคือพระเอก
หลงตัวเองชิบหายเลยมึงแต่ช่างแม่งในนามของแมลงสาบตัวนี้มึงเตรียมตัวตาย ฮ่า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 ที่มักแค่นี้จะทำกูได้นะจะจอบว่าไอ้น้อง
กูยังไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ยกูแค่หลบเฉย
หุบปากไอ้เล็กมึงเตรียมตัว
ๆโอ้ท่าทางจะเจ็บแล้วนั่นน่ะ
ฝากไว้ก่อนเถอะกูจะกลับมาพร้อมกับความแค้นให้